Warm welcome to you from the Stadium of Light. I'm Guy Mowbray with the former Arsenal and West Ham midfielder Stuart Robson alongside me.
Will you please welcome our visitors, Arsenal,
The live game for the Premier League on the way.
and let's hear some noise
สวัสดีครับ
for your
ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่แมตช์จำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก วีคที่ สิบเอ็ด คู่บิ๊กแมตช์ระหว่าง แมวดำซันเดอร์แลนด์เปิดรังสเตเดียมออฟไลท์ ต้อนรับการมาเยือนของ ปืนใหญ่อาร์เซนอลฝึกภาคบรรยายภาษาอีสานโดยป๋าเหน่งสัตว์เต็มคอ คู่นี้แข่งจริงวันที่เก้าพฤศจิกายนเวลา ตีหนึ่งครึ่งตามเวลาในประเทศไทย รับชมได้ทางโมโนแม็กเด้อครับพี่น้อง เกมที่ใช้จำลองในมือนี้คือ อี เอ เอฟ ซี ยี่สิบหก ครับ ก่อนสิไปรับชมเอื้อมนิ้วน้อยๆมากดติดตาม กดถึกใจ กดกระดิ่ง คอมเมนต์พูดคุย ร่วมสนุกทายผลกันได้เด้อครับ ขอบคุณครับ ทางด้านเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์แข่งสิบนัดมีสิบแปดแต้มรั้งอันดับที่สี่ นัดล่าสุดบุกไปชนะเชลซีอย่างสุดเดือด หนึ่งประตูต่อสองครับผม ส่วนอาร์เซนอลแข่งสิบนัดมียี่สิบห้าแต้มรั้งอันดับที่หนึ่งของตารางโอ้ยสุดยอดเลย นัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกบุกไปตบ เบิร์นลี่ศูนย์ประตูต่อสองครับผม การจัดตัวผู้เล่นในนัดนี้อ้างอิงมาจากนัดที่แล้ววีคที่สิบเด้อครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ขออภัยนำเด้อ เซินรับส้มได้แล้วครับ ทางด้านซันเดอร์แลนด์มาในชุดสีแดงครับที่ได้เคลียร์ก่อนบุกจากซ้ายไปขวาแล้วก็ อาร์เซนอลมาในชุดสีน้ำเงินบุกจากขวามาซ้ายครับผม เอาตัดบอลในชากาส่งให้โยเคเลสตบเข้าไปให้ลิดครับ ลิดโอ้โหก็ติดคือกันครับผม ซาลิกี้ออกมาเลอเฟ่ ตบกลับมาเลนินโด ซาลิกี้ไปที่เลอเฟ่ครับเข้ากลางมาอีซีดอออกไปเลอเฟ่เลอเฟ่ตัดเข้ามา ทีนี้โดดกระโดดไปให้อีซีดอวอลเล่ลูกนี้ <laughs> ลาญารับไว้ได้ครับผม ลาญายังบอลรับครับ บอลมาอยู่ซูมิเวนดี้ตักออกไปให้ทิมเบอร์ ออกขางไปให้ซากาตบเข้ามาให้ทิมเบอร์ มาที่เอเซ่ ไล่มาถึงซูมิเวนดี้เข้ากลางมาโยเคเลตมาให้ทอซ่าทอซ่าตบเข้ามาให้ไล่ไล่เลี่ยงออกไปก่อนครับแม่ติดเทหุ่มเทหุ่มบอมออกไปเลยครับเดี๋ยวเสียวเดี๋ยวได้เสียว เตะออกไปเลยครับ ไล่สิได้ทุ่มครับทุ่มมาโดนมงตัดไปได้ครับซูมิเวนดี้ยังเอาบอลไปได้ก่อนครับ ส่งมาคาราฟิลลี่มาถึงเอเซกระโดกมาให้ทอซ่าทอซ่าเข้ามาให้ซูมิเวนดี้ซูมิเวนดี้ล็อกวนกลับมาตบมาให้ไล่โอ้โหติดเทฮูมครับ ไล่เอาบอลไปได้ให้ซาดิกิ มาถึงเลอเฟ่ เลอเฟ่เพิ่นส่งให้เลนินโด เลนินโดเพิ่นตบกลับมา ชากายังได้บอลอยู่เอาบอลให้มู ลิก มาถึงเตาโอเล่ครับเตาโอเล่เข้ากลางไปเลยให้ลิกครับ ลิกตบกลับมาให้ ชากา มาถึงซาดิกีครับ ซาดิกีทะลุไปให้เลอเฟ่ตบเข้ามาให้ซาดิกี ซาดิกีเปิดเงามาให้เตาโอเล่เอาบอลให้ลิกโอ้โหติดไล่ครับ ไล่ เล่นเร็วไปให้โยเคเลสเลยโยเคเลสออกมาให้ทอซ่า ทอซ่าเลี้ยงจี้ไปครับลูกนี้ตบกลับมาคาราเฟรีไปที่ไล่ครับมาถึงโยเคเลสทะลุช่องไปเองทอซ่าลูกนี้กดด้วยซ้ายเข้าไปเลยครับ นาทีที่สิบสามครับโอ้โหทอซ่ายิงลูกนี้สาใจอีหลีครับ โอ้โหแฟนบอลอาร์เซนอลนี่เท่นะครับ เฮ้ โอ้โหทอซ่ายิ่งลูกนี่เหลือกินอีหลีทอซ่าลุดเข้ามาอับบันด้วยซ้ายเสือบเสียบเสียวเสาสองไปเลยครับแม่ โอ้ยลิ้นพันกันนะว่าได้เติมนะวันนี้ สักอึกบอ เริ่มเคลียร์ไหมครับซันเดอร์แลนด์ มาผู้ภาคเติมไปละอึกนึงครับสิได้ลินบ่พัน มาถึงเลนิโดไปที่ซาดิกิซาดิกิตากออกมาให้เตาเลยบอลลงลูกนี้ ส่งขึ้นหุ้ม ส่งมาที่ลิก ไปที่ชากา โอ้โหมูเกเล่ส่งติดทอซ่าครับผมทอซ่าเลียงออกมาโอ้โหส่งติดลิกคือกันครับ เทหุ้มไปแล้วเทหุ้มโอ้เทหุ้มสเต็ปเท้าดีครับ มาถึงเตาโอเล่ส่งกลับมาที่ลิกครับลิกตบมาติดคาราฟิลลี่ มาถึงทอซ่าครับทอซ่าคนเลี้ยงเขามาก่อน คนเลี้ยงเขามาล็อกวนหนึ่งเทือครับบอลบอวนบอนอนบอรับครับผม บอกเลยตัวนี้ มาถึงคาราฟิลลี่ไปซูบิเวนดี้ไปที่ลิกครับติดเทหุ้มไปถึงเตาโอเล่ครับเข่ากลางไปลิก มาให้อีซิดอทะลุช่องมาลูกนี้เตาโอเล่ซ่าไปครับแต่ก็ส่งให้อีซิดอได้บอมีมุมยิงครับ มาถึงเตาโอเล่เข่ากลางไปโอ้โหไซดิกี้ซ่าไปแล้วครับ เปิดยาวมาเลย โยเคเลสส่งให้ไล่ครับ ไล่มาที่โยเคเลสไปถึงซากาลูกนี้มาถึงทอซ่าทอซ่าเลี่ยงตัดมาส่งขึ้นซูมิเวนดี้ซูมิเวนดี้เห็นไผ่บอเอาบอลก็จับบอลไว้ครับโตครับโชว์เก๋าโชว์เก๋าตรงนี้เขาเรียกโชว์เก๋า มาถึงคาราฟิลีตบไปถือติดเทหุ้มครับลีกครับเปิดยาวขึ้นไปให้อีซิดอมงให้มูได้เตาเล่มีพื้นที่ลูกนี้โอ้โหกระชากเขาไปลูกนี้กระชากออกมาก่อน กระชากออกมาวนก่อนหนึ่งรอบครับแล้วก็ส่งให้เทหุ้มเทหุ้มเข้ากลางมาอีซิดอตบไปโอ้โหซาดิกิวอลเล่ลูกนี้ติดครับ ลาญารับไว้ได้ครับไปถึง ซาลิบาไปที่ทิมเบอร์ครับ มาที่เอเซ่ครับเล่นครับโยเคเลสตบเข้ามาใหม่แต่ก็ติดซาดิกิครับ อีซีดอได้บอลเพิ่นลากเข้าไปสีลบทิมเบอร์แต่ก็ติดครับ ซาลิบาส่งมาทิมเบอร์ซูบิเวนดี้ไปไล่ครับ ออกมาที่ทิมเบอร์ออกข้างขวาไปให้ซากาเลยครับซากาเข้ากลางให้เอเซไปซูมิเวนดี้ครับ ซูมิเวนดี้ตบกลับมาให้ซาลิบา ไปเอเซออกไปให้ทิมเบอร์ เขามาให้ซาลิบาไหม ไล่ก็ขึ้นให้ซาลิบา ซาลิบาเป็นโตความหวังครับทะลุไปถึงทอซ่าทอซ่าลอกลูกนี้งงกันเบิดเลยตบเข่ากลางมาไล่เอามาให้เอเซเอเซง่างยิ่งตรงนี้ครับ โอ้โหเอเซรีบโพดครับลูกนี้เลอเฟตัดมาส่งให้ ซาดิกิมาถึงอีซิดอร์สีโตกลับไว้ครับแต่อาร์เซนอลก็วิ่งมาแพ้กันเต็มไปหมดครับซาดิกิได้บอลลากเข้ามาครับลากเข้ามาสีตาไคเลอเฟติสซาลิบา บอลยังเข้าทางชากาครับมาถึงซาลิบาไปที่ลิกครับ ลิกตบเข้ามายังติดอยู่ครับ ไปถึงชากากระโดกไปลูกดีเลอเฟเอาบอลลงยังบ่งามเท่าใดล็อกลบทิมเบอร์แต่ก็บ่ผ่านครับ มาถึงชากาซากาครับให้โยเคเลสเล่นสั้นๆกับไล่ครับออกไปซากาเขามาให้ไล่ครับเขากลางไปโยเคเลสบอกกลับตัวส่งให้ไล่ครับ เอเซ่เพิ่นหลอกโอ้โหเพิ่นหลอกงามลูกนี้สัตว์โอ้โห นอกกรอบเขตโทษแล้วแต่ ตะปบไว้ได้ครับอือหือ ไปมาอีกชุดครับทอซ่า มาถึงซูมิเวนดี้ ไปให้ทอซ่าคือเกาเข่ากลางมาให้เอเซเอเซตบเข้าไปซากาสัตว์โอ้โห ติดลูปครับ <laughs> ลูปยังเหนียวครับ ตัดกลับมาเลยครับแหมซันเดอร์แลนด์มาถึงซาซาดิกีครับ ซาดิกีเพิ่นตบกลับมาให้ชากา ชากาเพิ่นออกมาให้หุ้ม หุ้มมาที่ลิกครับลิกล็อกส่งให้ เตาเลมาที่หุ้มเข่ากลางมาให้ชากาเล่นกับลิกครับมาโอ้โหอีซิดอโอ้โหติดกาเบียมากันเยนครับผม คือหลังไปเลยครับบอมเข้ามา แต่ก็ติดอยู่มาที่ลิกโอ้โหลิกเฮ้ยไล่ไล่ขอไว้ไล่โดนสไลด์ไปลมไปครับแต่บอลยังเข้าทางอาร์เซนอลยังมาถึงเอเซครับ เอเซเล่นกับไล่ ออกมาคาราฟิลลี่ไปถึงโยเคเลสลูกนี้โยเคเลสหลอกส่งมาทอซ่าทอซ่าบ่มีโอกาสกลับตัวให้โยเคเลสแม่ลูกนี้เท็ดป้าครับกรรมการเป่าเลยครับจูโทษโอ้โห เสียจุดโทษแล้วครับซันเดอร์แลนด์เอาแล้วครับ โอ้โหตัด โยเคเลสไปครับ มูเกเล่ เอาแล้วครับ สิเตะเลยนี่จุดโทษ โยเคเลสิเตะจุดโทษครับ
Firm grip on the game.
ย่องย่องมายิงกลางประตูเลยโอ้โหประตูหลงไปเลยเข่าไปแล้วครับสองประตูต่อศูนย์ครับอาร์เซนอลนำซันเดอร์แลนด์ไปครับ วิกตอร์โยเคเลสครับสัตว์จุดโทษลูกที่สองครับให้อาร์เซนอล เบิ่งภาพซ่าครับ ย่องย่องไปกดด้วยขวากลางประตูเลยครับ เอาแล้วอาร์เซนอล นำแล้วครับสองประตูต่อศูนย์ครับมาเบิงซันเดอร์แลนด์สิแก้เกมจังนะครับเจ้าบ้าน
Lead is now two. The game restarts.
มาทิลิกมาถึงชากาครับทดเวลาหนึ่งนาทีครับ โอ้โหเตาโอเล่ยังติดทอซ่าครับ กรรมการเป่านกหวีดเบิดเวลาตรงนี้เลยครับครึ่งแรก อาร์เซนอลบุกมานำซันเดอร์แลนด์ไปสองประตูครับศูนย์ประตูต่อสองครับผมขออภัย
That's really back.
เดี๋ยวมาเบิ่งครึ่งหลังนะครับว่า ซันเดอร์แลนด์สิแก้เกมจังไหนครับ มาแล้วครับครึ่งหลังเริ่มขึ้นแล้วครับอาร์เซนอลสิเคลียร์ก่อนบุกจากซ้ายไปขวาครับผม
That's been dominated by Arsenal.
ไล่ตบกลับมา กาเบรียลมากันเยสส่งให้คาราฟิลลี่ มากันเยสส่งมาให้ซาลิบา เอเซ่ ไปที่ไล่มาถึง โยเคเลตบไปให้ทอซ่าทอซ่ายังละล็อกอยู่ติดเลยครับ <laughs> ลูกนี้เพิ่นสิโชว์พิวครับแต่ว่ากระติดครับ <laughs> เปิดเง่าขึ้นมาสิเลนเร็วแต่กระติดอาร์เซนอลครับ ไปถึงทอซ่าครับลูกนี้ทอซ่าล็อกกลับมา ให้ซูมิเวนดี้เข้าไปให้ทอซ่าทอซ่าตบออกไปคาราฟิลี่เข้ากลางมา แหมซาลิบาโชว์เก๋าเลยครับ <laughs> ว่ามีไผมาแย่งกูก็โชว์เลย
It nicely here.
ดึงเกมครับ โยเคเลส่งขึ้นให้ซูบิเวนดี้ซูบิเวนดี้ส่งติดลิกครับ มาถึงเลอเฟ่ครับเลอเฟ่ล็อกเข้ากลางไปให้ลิกมาถึงซา มาถึงอิซิดอร์โอ้โหตบลูกนี้ให้ลิกสวยครับเตาโอเล่โชว์เลยครับแม่ส่งติดซูบิเวนดี้ครับผม บอลมาอยู่ที่วิกตอร์ยูเคเลสล็อกกลับไปกลับมาคาราเฟลี่โอ้โหแต่ติดหุ้มครับลูกนี้ ชากาเพิ่นตบ ให้มูครับไปที่ลิกครับ ลิกโอ้โหติดไล่ครับลูกนี้ คุกคิกอยู่กลางสนามครับบอลไปไหนบอล ซูมิเวนนี่ครับมาให้โยเคเลส โยเคเลสทะลุช่องไปให้ทอซ่าเปิดบ้านลูกนี้ชักอะแม่ ก็ติดครับแม่ตรงนี้มงออกมาได้ครับ แต่ยังเข่าทางอาร์เซนอลครับทิมเบอร์ไล่ครับเข้ามาเอเซ่เพิ่นล็อกไปล็อกมาส่งมาให้ทอซ่าเข้ากลางไปโยเคเลสโยเคเลสกลับโตส่งมันลึกไปถึงประตูนะครับโรบินลูปตัดสินใจเตะออกมา เดอเฟ่ยังได้บอลอยู่มาถึงซาดิกิมา ชากาออกไปเตาโอเล่เตาโอเล่วนส่งกลับมาลิก ลิกมาถึงชากา ชากาเปิดออกไปให้เลอเฟ่เลอเฟ่บอลลงตบกลับไปให้เลนิโดมาถึงซาดิกิ ซาดิกิเปิดออกไปให้เตาเล่เอาบอลลงบอลคอยงามเท่าใดส่งกลับหลังมาเทฮุมเทฮุมทะลุช่องไปให้เตาเล่โอ้โหเตาเล่หลอกสีโยนลุงนี่เข้ามาในกรอบเขตโทษตบกับมาชากาโอ้โห ออกไปไกลกันโพดครับ อาร์เซนอลตัดกลับมาเลยครับ แหมติซาดิกีครับ ชากาเอาบอลมาเลนโยไปนุ่นเลอเฟ่เลยครับ เลอเฟ่ตบเข้ามาโอ้โหอีซิดอส่งให้มูตัดสินใจยิงไกลติดครับโอ้โห ลายาเปิดเง่าขึ้นมาเลยครับ ลูกนี้ลิกได้บอล ลิกตบมาให้ทอซ่าแต่ก็ส่งติดหุ้มครับ มาที่ลิก สุมิเวนดี้ส่งให้ซากามาที่โยเคเลสโยเคเลส เบาๆกับซากาซากาตบออกมาให้เอเซมาที่ทิมเบอร์ โอ้โหโยเคเลสตบไปลูกนี้ซากายังได้บอลอยู่ออกเข้ามาไอ้ทิมเบอร์บอลล้ำนะโอ้โหนึกว่าบอลล้ำนะกรรมการเป่าเลยครับ เอาล่ะครับซันเดอร์แลนด์สิเปลี่ยนตัวอีซิดอร์ออกครับผมแล้วก็บ๊อบบี้เข่าครับอาร์เซนอลเอเซออกครับแล้วก็ เมริโนเข้ามาแทนครับสำหรับกลางของอาร์เซนอล ลูปเลนเลยครับเร็วเอาเต็งตีซากาลูกนี้ซากาทะลุไปโอ้โหโยเคเลนเข้ามา ได้ง่างครับแต่ติดลูกครับลูกนี้ โอ้โหบอลออกคางไปเลยครับ ซากามาเอาบอลครับสีทุ่ม ทุ่มไปให้โยเคเลสโยเคเลสพักบอลเอาลงมาได้ให้ซากา ซากาเมริโนไปทอซ่ามาทีไล่ ไล่เลียงลบลบไปลบมามาที่ซากาซากาตบเข่ากลางให้ทอซ่ามาที่ซูมิวิดีเข่ากลางมาให้ทอซ่าลูกนี้ง้างเลยครับโอ้ยโอ้ซ้ำ ดาบสองก็บอลเข่าครับโยเคเลส เอาละครับอาร์เซนอลเป็นตัวคาราฟิรีออกครับ ฮินกาปีแอร์เข่าไปครับ ฮินคาฟีแอร์ บอลอันนี้ฝรั่งเศสแมนบอลนี่ โอ้โหครับลูปเตะออกมาก่อนเลยครับ มาโอ้โหมาริโนมงตัดไปได้ครับแต่ซาดิกีก็เอาบอลไว้ได้ครับมันคือกันครับ มาถึงลิก ลิกออกมาให้เตาโอเล่เตาโอเล่โชว์พิวลูกนี้ลากไปอยู่ยังไปได้ต่อลอกลบมาส่งขึ้น มาถึงชาดิกีเข่าไปให้ลิก ลิกทะลุไปให้หุ้ม เทหุ้มส่งขึ้นมาให้ กาดิชากาไปถึงเตาโอเล่ตบขึ้นมาหุ้มมาถึงชากา ชากาเพิ่นหาช่องสิยิงลูกนี้โอ้โหติดซาลิบาแต่ยังเอาบอลมาได้ครับ ตบกลับมาให้ชากาเล่นแต่กระติดครับ อินกาปิแอร์ส่งไปให้ทอซ่าทอซ่าลอกออกคางมาเลย
Will the owner of the car registration
มาถึง ไล่ ตบเข้ามาให้ซูมิเวนดี้กระโดกไปนู่นที่ทอซ่าทอซ่าเอาบอลลงส่งให้โยเคเลตไปที่ทอซ่ามาถึงฮินกาปิแอร์ เขามากลางให้ ซูมิเวนดี้ไปที่เมริโน เมริโนหามูเติมมาที่เบิร์ดที่เบิร์ดยังรอจังหวะอยู่ส่งขึ้นมาเมริโนเข้ากลางไปแม่ลูกนี้ที่เบิร์ดยังไม่มีโอกาสในง่างครับขึ้นมาที่เมริโนไปเอ้าลูกนี้โยเคเลตโอ้ยได้ง่ายแต่ก็ชนเสาครับ โอ้โหลูกนี้สกัดลงมาได้ติดไล่อยู่ครับเมริโนได้บอลมาให้ซากาซากาเพิ่นตบไปให้ฮินกาปิแอร์แต่ก็ติดซากาอยู่ครับ ทะลุไปเลยครับเตาโอเล่เตาโอเล่ได้บอลลูกนี้ ลากไปหมูยังบ่เติมครับยังล็อกไปล็อกมาโอ้โหแต่ก็ทรงหน้าผิดหวังครับลูกนี้ อินกาปิแอร์ส่งให้ทอซ่าเลยทอซ่าเลี่ยงหลายโพดครับหุ้มสกัดไว้ได้ บอลมาอยู่ที่ลิกครับ ลิกกระโดกไป บอบบี้บอบบี้มองหาบอลโอ้โหซัดลูกนี้ก็ออกครับ เปลี่ยนโตครับ ลิกออกครับสำหรับซันเดอร์แลนด์แล้วก็ ไทยเข้ามาวะนี่ อดินล่าเขาอดินกาเขามาครับ แมนบ่เนาะ บ่ได้ซ้อมมาซื้อนี่ครับ <laughs> ขอไปนะ บ่ได้ท่องมาซื้อนี่เด้อ ภาษาอังกฤษก็บ่เก่งครับผู้ภาค อาศัยท่องเอาครับ ไล่ออกไปนู่นเลยครับทอซ่า เขามาให้ไล่มาที่โยเคเลสโอ้โหสีทะลุซองบ่ฮู้กันครับ
Really well won.
ยังติดอยู่หุ้มอวอนไปครับซากาออกไปที่เตาโอเล่เตาโอเล่ล็อกขึ้นมาให้ซากามาที่เลเฟเลเฟยังคลองบอลอยู่ทรงกลับมาบอมมาเลยครับ หมูโอ้โหมาติดกาเบียวมากันเยสแต่โอ้โห เล่นมาสานมาให้เมริโนไปที่โยเคเลสออกไปพูนทอซ่าทอซ่าตบมาให้โยเคเลสเล่นวันทูกันทอซ่า มาเข้ากลางมาเมริโนโอ้โหล่องซองเบิงติด ครับโอ้โหลูนี่ออกครับเทหุ้มเห็ดออก
Sunderland.
อาร์เซนอลจะได้เตะมุมครับ
Number
เอาเปลี่ยนตัวเอาเตาโอเล่ออกครับเมื่อยแล้วครับ
Coming onto the pitch, Number twenty-six, Arthur Masuaku.
เตาเล่ออก
Substitution for Arsenal.
มาตินเนลลี่สี เข่ามาแทนไผ่บูฮูครับอาร์เซนอล
Coming off the pitch, number nineteen, Leandro Trossard.
เปิดมาลูกนี้แม
Coming on Arsenal,
่
number eleven, Gabriel Martinelli.
ซูบิเมดี้เอาบอลซากามาโอ้โหลูกนี้ ยิงเร็วเลยครับ โอ้โหดูเป็นรูปแม่โวยมูเลยครับ ยิงเร็วเลย ผู้ภาคยังบ่ทันเลยเอ้ยมูมึงซอยกันแน่ที่ล่ะโอ้ยเขายิงซื่อๆนี่ล่ะ ซากาสิเปิดมุมครับเปิดไปลูกนี้ โอ้โหโยเคเลตมงออกครับ เกือบเป็นประตูของโยเคเลตคือกันครับแม่ โรมินลูปเรียกเรียกเอาบอลเลยครับ เร็วๆเร็วๆละเดี๋ยวไอ้สิเต้เร็วๆหมอนี่ครับเอาบอลน้ำเด้อเจียวบอมขึ้นไปเลยครับเดี๋ยวเสียเวลา ติดไล่ครับมาที่มาเตนลี่มาเตนนี่ล็อกเข้ามาส่งให้โยเคเลตโยเคเลตเพิ่นล็อกกลับไปกลับมาทายบอลให้ซากาลูกนี้ลงส่งไก่โอ้ยโรบิลูปัดโอ้โหมาตินี่มงเข้าไปครับลูกนี้อาร์เซนอลนำสามศูนย์แล้วครับโอ้โหนาทีที่เก้าสิบโอ้ย โอ้ตอกเสาเข็มลงไปเลยลุงนี่บ่มีทางสิตีเสมอได้แล้วครับเข้าสู่ช่วงทดเวลาแล้วครับสามนาทีโอ้โห มาตินลี่ส่งลงมาตัวที่เด็ดเลย หายใจหายคอนะครับอาร์เซนอลนำสามลูกละบ่มีหยังเกิดขึ้นแท้ครับชนะ ชัวร์ ซากาซัดลูกนี้ปัดไปเลยครับมาตินลี่ กระโดดเข้ามาซ้ำดาบสองเข้าไปเลยครับมงเข้าไป เออเออ หัวเกือบมงเสาครับมาตินลี่ ครับสีเริ่มเคลียร์ซันเดอร์แลนด์ครับ
Goal for Arsenal,
ตีใครแตกเลยบอลครับตอนนี้
number eleven, Gabriel Martinelli.
เหลือสามนาที ซาดิกิ ซาดิกิเอาบอลให้เลนนิวนิวโด ซาดิกิไปถึงชากะ กานิชากาส่งออกข้างไปให้ มาสุกุตบบอลเข้ามาติดทิมเบอร์ซากามาซอยหยาดครับ กรรมการเป่านกหวีดเบิดเวลาตรงนี้ครับอาร์เซนอลบุกมาเสมอเฮ้ยบุกมาชนะซันเดอร์แลนด์ไป ศูนย์ประตูต่อสามครับผมโอ้โห สุดมันเลยครับอาร์เซนอล ยังนำเป็นจ่าฝูงอยู่ครับเดี๋ยวไปเบิงมือจริงครับสิเป็นจังไดครับ วันที่เก้าพฤศจิกาเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับผม เวลาในประเทศไทยครับว่าจาอีหยังที่กับผมได้ว่าผิดไปหยาบคายฟังแล้วละคายหูรวมถึงอาซื้อนักเตะผิดกับผมขอกราบขอโทษแฟนบอลทั้งสองทีมนั่นเด้อก่อนสิจากกันไปเอื้อมนิ้วน้อยๆมากดติดตามกดถึกใจกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำเด้อมือนี้ไปแล้วสวัสดีครับ